สวัสดีครับ ป้องพาชิล วันนี้ได้มีนัดที่จะพาน้องทองทศ ลูกชาย เอ็ม จี อี พี ของผมนะครับ ได้ถึงรอบที่จะต้องไปตรวจสุขภาพแล้วนะครับ check up นะครับ ก็คือนัดเข้าเช็คระยะ สองหมื่น กิโลแล้วนะครับ ครบ สองหมื่น ละ ต้องออกรถมาก็เท่ากับกี่ปีละ ปีกับ ห้า เดือนนะครับ หนึ่งปีกับประมาณ ห้า เดือนละนะครับ ปีกับ ห้า เดือน ก็มาจริงๆตอนนี้ สองหมื่นหนึ่งพัน ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน ก็เลยมานิดหน่อย แต่ว่าตอนเช็คหมื่นหนึ่งเนี่ย ผมเช็คตอนที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าๆ แปดพัน เท่านั้นเองนะครับ ยังไม่ครบหมื่นดี เพราะว่าตอนนั้นวิ่งน้อยมากๆ แต่ว่าพอช่วงหลังจากจากเช็คครบหมื่นหนึ่งตั้งแต่ แปดพัน โลมาเนี่ยวิ่งจะวิ่งก็เอามาใช้เยอะหน่อยนะครับ ก็ก็ตามรอบนะ ตอนนี้ก็เลยปกติละนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยที่อยากจะรู้มากๆคือ เอส โอ เอส นะครับ สุขภาพของแบตเตอรี่ High Voltage นั่นเองนะครับ ว่าให้มันจะเหลือยังไงเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างที่คลิปที่ผ่านๆมานะที่ผมผมแชร์ให้ดูว่าเฮ้ยตั้งแต่ประมาณ หมื่นสี่พัน เนี่ย แบตเสื่อมเห็นชัดมากนะครับ คือระยะวิ่ง range เนี่ย drop หายไปเลยนะครับ ในโหมด normal เปิด แอร์ เนี่ย จาก สามร้อยยี่สิบสี่ ไปเหลือ สามร้อยสิบเจ็ด นะเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็มีช่วง สองสาม ที่ผ่านมาเนี่ยได้ได้ทดลองนะครับ ก็ balance แบตแบบจริงจังแบบที่ไม่ต้องใช้ระยะเวลานานเป็น ยี่สิบ กว่าชั่วโมงนะครับ โดยใช้แค่ wall charger แต่ว่าวิ่งให้แบตเหลือต่ำหน่อยสัก สิบห้า หรือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ก็safe safe นะครับ คือสามารถที่จะวิ่งกลับบ้านได้ก็ต้องวางแผนดีๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วกลับมาปั๊บก็ชาร์จด้วย wall charger ปกติที่บ้าน แล้วก็ทิ้งค้างคืนไว้เลย ยาว แล้วก็จนให้มันเลยไปนานๆ จนถึงสายๆนะครับ ขึ้น uncharged connected เนี่ยค้างไว้นานๆ หลายๆชั่วโมงเลยนะครับ แล้วก็ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง ซึ่งก็สุขภาพแบต range คิดว่าค่อยๆดีขึ้นแน่ๆนะครับ จาก สามร้อยสิบเจ็ด ในโหมด normal เปิด แอร์ เนี่ยขึ้นมาเป็น สามร้อยยี่สิบ แล้วก็ครั้งถัดๆไปเนี่ยขึ้นมาจนถึงเป็น สามร้อยยี่สิบสาม แล้วนะครับ เกือบปกติที่ สามร้อยยี่สิบสี่ เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปที่ เอ็ม จี แสงอารีออโต้ไทยราชแล้วเราไปดูนะครับ หลังจากเช็คระยะ สองหมื่น โลทั่วไปแล้วไปดูสุขภาพแบตหน่อย ว่าตอนนี้มันจะเท่าไหร่เนี่ยชักกังวลอยู่เหมือนกันนะครับไปครับ เดี๋ยวตามไปครับ ว่า สองหมื่น โลเนี่ยนะครับก็จริงๆไม่ได้มีอะไรต้องทำเป็นพิเศษแต่ว่าขอให้น้องเขาสลับยางให้หน่อยนะครับสลับยางก็จะเสียค่าบริการห้าร้อยบาทสลับยางแล้วเขาสลับเซ็นเซอร์ให้ด้วย ถามเรื่องฟิลเตอร์ แอร์เขาก็บอกว่าตามมาตรฐานเนี่ยที่ สี่หมื่น โลนะครับเพราะฉะนั้นก็เขาก็จะถอดฟิลเตอร์มาทำความสะอาดอะไรให้แล้วก็มันคงได้ใช้ได้ไปถึง สี่หมื่น โลจริงๆนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรนะครับสรุปก็เดี๋ยวรอรับรถได้รวมล้างรถให้ด้วยนะครับไปดูกันว่า เอส โอ เอช เมื่อกี้บอกน้องเขาแล้วว่า <laughs> คือคืออยากจะรอดู เอส โอ เอช ของแบตในรอบนี้หน่อยนะครับว่า สองหมื่น โลแล้ว drop ไปขนาดไหนนะครับก็เดี๋ยวไปรอกันข้างในครับ น้องทองทศก็เช็ค สุขภาพเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังล้างรถดูดฝุ่นอยู่ก็ที่นี่ เอ็ม จี แสงอารีออโต้ไทยราชนี่ ขึ้นชื่อเหมือนกันนะครับล้างรถสะอาดมากดูดฝุ่นข้างในสะอาดมากก็ผมไม่ได้รีบก็ไม่ได้ใช้เวลาอะไรมากนะครับก็รอไปสรุปว่า วันนี้นะครับเช็ค สองหมื่น กิโลเนี่ยก็เช็คสภาพทุกอย่างเรียบร้อยนะครับช่วงล่างเครื่อง ระบบไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์ก็สุขภาพดีอยู่แบตเตอรี่ High Voltage เอส โอ เอช ที่ตื่นเต้นและลุ้นอยู่ก็คือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับยังเท่าเดิมกับรอบที่แล้วซึ่งมา ตอนนั้นจริงๆแค่ประมาณ เจ็ดแปดพัน เนี่ยนะครับมาเช็คตอนนั้นก็ drop ไป เก้าสิบเจ็ด แล้วแต่ตอนนี้คือ ขนาดมาแตะ สองหมื่นหนึ่ง พัน กิโลแล้วนะครับก็ยังเก้าสิบเจ็ดเท่าเดิมเชื่อว่าเป็นผลจากการที่ผมพยายาม balance แบตในช่วงเดือนที่แล้วนะครับตามที่ได้ลงคลิปให้แชร์ให้ไปแล้วนะครับส่วนอย่างอื่นผ้าเบรกปกตินะครับ สับยางเรียบร้อยนะครับเซต ที พี เอ็ม เอส ตัววัดลมยางเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนฟิลเตอร์ของแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง ของเก่าเนี่ยดำเขอะมากเลยเพราะว่า ผจญกับฝุ่น พี เอ็ม มาตลอดทั้งปีนะครับยังไงก็เนี่ยเดี๋ยวดูในรูปได้นะครับว่าของเก่าดำขนาดไหนเพราะฉะนั้นคือครบ สองหมื่น เปลี่ยนดีกว่าไม่ต้องรอถึง สี่หมื่น นะครับสรุปคือค่าเสียหายผมก็จะมีแค่ค่าสลับยางประมาณห้าร้อยแล้วก็มีฟิลเตอร์แอร์ นะครับ อีกประมาณเจ็ดร้อยบวก แวต อะไรมาก็น่าจะอยู่ประมาณไม่เกิน หนึ่งพันสามร้อย บาทก็อะไรที่เรายอมจ่ายเล็กน้อยนะครับแต่ว่าดีกับสุขภาพแล้วก็ดีกับสุขภาพรถนะครับทำแต่ครับนะก็เดี๋ยวรอรับรถนะครับขอให้น้องทองทศ มาแบบนิ่งๆก่อนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ค่าเสียหายก็เป็นไปตามที่ศูนย์เขาแจ้งตอนแรกนะครับ ค่าสลับยางประมาณห้าร้อยโอ้ลมแรงมาก แล้วก็ ค่าฟิลเตอร์กดฟิลเตอร์ อี พี เนี่ยไม่ใช่ สองจุดห้า นะ ไม่ใช่กัน พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ก็ฟิลเตอร์ธรรมดา แต่ก็เจ็ดร้อยแต่ก็เปลี่ยนเถอะเพราะมันดำมากนะครับ โอเค เป็นยอดความเสียหาย หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ตามนี้ครับ น้องทองทศ รออยู่แล้ว ล้างให้เอี่ยมอ่องเลย สวยงาม เอ็ม จี แสงอารีออโต้ไทยราชบริการดีมากครับ ล้างรถให้อย่างนิ้งเลย นะครับ ล้างให้นิ้งเลย โอเค เยี่ยมยอด โอเค จบการ พาน้องทองทศ เอ็ม จี พี มาเช็คสุขภาพ สองหมื่น กิโล แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ bye bye ขอตัวไปเท่านี้แล้วนะครับ bye bye